สวัสดีค่ะ หมอเปานะคะ แพทย์หญิงธนิสตาสุภพัฒนาวรกุล วันนี้หมอจะมาพูดเกี่ยวกับปัญหาของผู้หญิงโดยทั่วไป ซึ่งก็คือน้องสาวของเรานั่นเอง ตัวอย่างเช่น ช่องคลอดไม่กระชับ มีริ้วรอย สีไม่สม่ำเสมอ มีกลิ่น ตกขาว ปวดท้องประจำเดือนผิดปกติ และช่องคลอดแห้งหลังจากภาวะหมดประจำเดือนนั่นเองค่ะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้มักส่งผลถึงความมั่นใจของสาวๆค่ะ ปัญหาเหล่านี้พบได้ทุกช่วงวัย ตั้งแต่อายุ 15 ปีขึ้นไป โดยวิธีการรักษาจะมีหลากหลายวิธี ยกตัวอย่างเช่น การใช้ฮอร์โมน การผ่าตัด และการใช้เลเซอร์ค่ะ โดยคนไข้สามารถเข้ามาให้หมอพิจารณาการรักษาตามความเหมาะสมก่อนได้ค่ะหมอก็จะมาแนะนำเทคโนโลยีใหม่ที่ชื่อว่า Indiba เครื่อง Indiba เนี่ยเป็นเลเซอร์ที่ปล่อยคลื่นความถี่วิทยุที่ความถี่เสถียร 448 เมกะเฮิรตซ์เจ้าคลื่นนี้เนี่ยจะไปเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเซลล์ และกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต มีวิจัยมาว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยสามารถเพิ่มการสร้างสเต็มเซลล์ได้ถึง 25% และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเพิ่มอีกด้วย โดยเจ้าเครื่องนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งบริเวณภายในและภายนอกเลยค่ะ ถ้าใช้ภายในจะสามารถลดอาการอักเสบ ตกขาว ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ลดอาการปวดประจำเดือนผิดปกติในคนไข้ได้ หากใช้ภายนอกนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความกระชับนุ่มฟู ลดริ้วรอย ปรับสีผิวให้มีความสม่ำเสมอสุขภาพดีมากยิ่งขึ้น การทำเลเซอร์ 1 ครั้งนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง โดยแบ่งเป็นภายในเนี่ย 40 นาที และภายนอก 20 นาที โดยหมอเนี่ยแนะนำให้ทำสัปดาห์ละ 1 ครั้ง เป็นเวลา 4-6 สัปดาห์เพื่อการเห็นผลที่ชัดเจนค่ะสำหรับผู้หญิงท่านใดที่มีปัญหาน้องสาวจะเข้าปรึกษากับหมอ สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างด้านนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอและทีมงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมอเปาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ